ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ติกะ คือหมวดสาม ทุจริตสามอย่าง กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกชะมัดเลย เขียนเพิ่มอีกดีกว่า
เติมคิ้วหนาๆดีไหม หาแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า
ทำอะไรกันอยู่นะพวกเธอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาจารย์ คุณครูมา ตัวใครตัวมันนะตอน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมกำลังจะกลับบ้านแต่เจอเจ้าตูบก็เลยแวะทักทายเฉยๆอะฮะ
ครูเห็นอยู่ว่าพวกเธอแกล้งเจ้าตูบ ยังจะพูดปดอีก
ขอโทษนะครับผมแค่แกล้งมันสนุกสนุกเท่านั้นเองครับ
ถึงจะเป็นการแกล้งสนุกสนุก แต่เจ้าตูบอ่ะมันคงไม่ชอบใจหรอกนะ วันก่อนครูก็เห็นเด็กแกล้งขว้างลูกบอลใส่มัน การเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับความลำบากแบบนี้จัดอยู่ในทุจริตสามอย่างรู้ไหม
เอ๊ะ ทุจริตสามอย่างคืออะไรเหรอครับ
ทุจริตแปลว่าการประพฤติชั่ว หมายถึงการทำชั่ว พูดชั่ว คิดชั่ว แบ่งเป็นสามอย่าง คือ หนึ่ง กายทุจริต การทำความชั่วทางกาย มีสามอย่าง หนึ่ง ปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ หมายถึงการฆ่า ทำร้ายเบียดเบียน ทรมานผู้อื่น สัตว์อื่น ให้ได้รับบาดเจ็บ หรือความลำบาก สอง อทินนาทาน ลักทรัพย์ หมายถึง การถือเอาสิ่งของของคนอื่น โดยที่เขาไม่ยินยอมให้ อย่างเช่น เพื่อนของเธอแอบขโมยลิปสติกเอามาเล่น เขียนหน้าเจ้าตูบ รวมทั้งการหารายได้โดยทางทุจริต เช่น ลักขโมย ปล้น รับสินบน เป็นต้น สาม กาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม หมายถึงการล่วงเกินในคู่ครองของผู้อื่น หรือบุคคลที่เขาหวงห้าม เช่น บุตรธิดาที่อยู่ในการปกครองของบิดามารดา
ผมเคยได้ยินคุณป้าข้างบ้านโมโหอาละวาดใหญ่โตเพราะเห็นคุณลุงอ่ะไปทำเจ้าชู้ใส่เด็กสาวๆด้วยล่ะครับ
เห็นไหมล่ะ ว่ากายทุจริตทั้งสาม ล้วนแต่เป็นการประพฤติชั่ว และนอกจากทางกายแล้วก็ยังมีทางคำพูดด้วย คือ สอง วจีทุจริต การทำความชั่วทางวาจา หรือการพูดชั่ว มีสี่อย่าง คือ หนึ่ง มุสาวาท พูดเท็จ หมายถึง พูดโกหก หลอกลวง มุ่งจะให้ผู้ฟังเข้าใจผิดจากความจริง เหมือนอย่างที่ต้นพูดปดกับครูเมื่อกี้นี้ไงล่ะ
ขอโทษนะครับ ผมจะไม่พูดปดอีกแล้วครับ แต่เอ๊ะถ้าไม่ได้พูดแต่เป็นการเขียนล่ะครับ ถือว่าผิดข้อนี้ด้วยหรือเปล่า
ผิดสิ การเขียนหนังสือโกหกหลอกลวง ก็จัดเป็นการพูดเท็จด้วยเหมือนกัน ข้อต่อไปคือ สอง ปิสุณวาจา พูดส่อเสียด พูดยุยง นำความฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้น นำความฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายนี้ เจตนาจะให้เขาแตกสามัคคี หรือให้เขามารักชอบตัวเอง สาม พรุสวาจา พูดคำหยาบ หมายถึง พูดเสียดแทง ด่าว่า ประชด พูดคำไม่สุภาพ โดยมุ่งจะให้ผู้ฟังเกิดความเจ็บใจ บันดาลโทสะ ได้รับความอัปยศอดสู และข้อสุดท้ายของวจีทุจริตคือ สี่ สัมผัปปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ คือ พูดจาเหลวไหล ไร้สาระ พูดเล่นไม่รู้กาลเทศะ หาประโยชน์แก่ผู้ฟังไม่ได้ ส่วนทุจริตข้อสุดท้ายคือ มโนทุจริต สาม มโนทุจริต การทำความชั่วทางใจ หรือความคิดชั่ว มีสามอย่าง หนึ่ง อภิชฌา โลภอยากได้ของเขา หมายถึง คิดอยากได้ของคนอื่น มาเป็นของตน โดยวิธีทุจริต สอง พยาบาท ปองร้ายเขา หมายถึง ความผูกใจเจ็บ คิดมุ่งร้าย ทำลายเขา สาม มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดจากคลองธรรม หมายถึง มีความคิดเห็นขัดแย้งกับหลักธรรม ความเป็นจริง เช่น เห็นว่า บาปบุญไม่มี บิดามารดาไม่มีคุณจริง เป็นต้น
แล้วทุจริตสามนี้ ข้อไหนสำคัญที่สุดเหรอครับ
ต้องเป็นมโนทุจริตสิ เพราะสิ่งทั้งหลายขึ้นอยู่ที่ใจ เมื่อใจคิดชั่ว ประพฤติกรรมทางกายและวาจาก็เป็นไปในทางชั่วทั้งสิ้น
แล้วถ้าเราทำทุจริตสามอย่างนี้จะได้รับผลยังไงเหรอครับ
ทุจริตสามอย่างนี้เรียกอีกอย่างว่าอกุศลกรรมบท แปลว่า ทางทำกรรมชั่ว หรือทางทำกรรมไม่ดี ทำให้เกิดความทุกข์ เดือดร้อน ได้รับโทษห้าอย่าง หนึ่ง ตนติเตียนตนเองได้ สอง ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนได้ สาม ชื่อเสียงไม่ดีย่อมฟุ้งขจรไป สี่ ตายอย่างหลงลืมสติ ห้า ตายแล้วไปเกิดในอบายภูมิ
น่ากลัวจังเลยครับ ถ้าทุจริตเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ แล้วเรื่องที่ควรทำคืออะไรครับ
สิ่งที่ควรทำก็สุจริตสามยังไงล่ะ แน่ ดูท่าเจ้าตูบจะรำคาญเครื่องสำอางบนหน้าเต็มทีละ ต้นรีบไปเช็ดให้มันก่อนเถอะ แล้วครูจะอธิบายเรื่องสุจริตสามให้ฟังต่อ
ได้ครับคุณครู มามาเจ้าตูบ เดี๋ยวเช็ดหน้าให้นะ โอ้อืมอืมนี่นี่นี่เดี๋ยวเช็ดให้นะอืม